ทายกันหน่อยนะคะ เมืองกาญบ้านต้นข้าวจ๋า เสียงต้องดังกว่านี้ดังกว่านี้ได้ไหมจ๊ะ ยังไม่ดึกเลยเนี่ยอย่ามาง่วงได้ไงคะใช่ไหมหนูยังตื่นอยู่เลยเพลงงานแรกของวันนะคะ เมืองกาญบ้านต้นข้าวจ๋า โอ้โห มาดูใครคะเนี่ย โอ้โห ปลื้มใจ เสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้หนูหน่อยจ้า ขอบพระคุณมากเลยนะคะ วันนี้น่ารักจังเลยค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการสักนิดหนึ่งนะคะ หนูชื่อเด็กหญิงสุปริยาดาวอุดมชื่อเล่นชื่อน้องต้นข้าวค่ะ มาจากรายการดวลเพลงชิงทุนแชมป์ หกสิบแปด สมัย ปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ โดยท่านผอดรสมพงษ์เตชะรัตนวรกุลค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอมของหนูนะคะ ก็มีโอกาสได้ไปทัวร์คอนเสิร์ตแทบทุกคืนเลยค่ะ สนุกมาก แต่ว่าได้หยุดเมื่อวานวันหนึ่ง ก็ดีมากดีขึ้นนะคะ หายเหนื่อย วันนี้ก็เลยกระปรี้กระเป๋าเป็นพิเศษนะ วันนี้หนูจะแบบ alert ลันลาเป็นพิเศษ พลังเยอะเป็นพิเศษนะคะ แต่วันนี้ว่าจะวิ่งหนีไปแจงอยู่ค่ะ ว่าเผื่อดูซิจะวิ่งไล่ตามหนูทันไหมนะคะ วันนี้ทีมงานเหนื่อยแน่ ค่ะก็วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ทุกท่านเลย ที่ให้โอกาสหนูมาร้องเพลงในวันนี้นะคะ ก็คือบริษัท ฮีโน่เสียงปรบมือดังๆจ้า ค่ะ วันนี้เป็นการเปิดตัวรถใช่ไหมคะ เปิดตัวรถฮีโน่ รุ่นชื่อรุ่น ฮีโน่ ยูโรไฟ ถูกไหมคะ ถูกนะคะ เสียงปรบมือให้ฮีโน่ ยูโรไฟจ้า ค่ะ ขอบคุณผู้ผู้บริหารทุกท่านเลยนะคะ ที่ให้โอกาสหนูได้มาร้องเพลงในวันนี้นะคะ ผู้บริหารจ๋าคนไหนนะคะ ทั้งหมดเลย ผู้บริหารจ๋า รถตู้หนู ตอนนี้ขนคนไม่พอแล้ว ฮีโน่ให้หนูสักคันได้ไหมจ๊ะ เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูมาร้องให้ฟรีสักงานหนึ่ง <laughs> รับรองทีนี้ไปกันทั้งหมู่บ้านเลยค่ะ ไปกันทั้งตระกูลเลย <laughs> สบายแล้วทีนี้ ตอนนี้รถตู้เริ่มแน่นเริ่มแน่นแล้ว ว่าจะให้ย่าซื้อฮีโน่สักคัน มีส่วนลดไหมคะ <laughs> ย่าอยู่ไหนเนี่ย ย่าอยู่ไหนเนี่ย ไปจองฮีโน่สักคันหนึ่ง เดี๋ยวเขาลดให้ เดี๋ยวเขาลดให้ฮีโน่ไปซื้อรถตู้ ลดให้สองหรือสองพัน พอไหวไหมคะสองพัน <laughs> พูดเป็นรถของเล่นไปได้สองพัน ขอบคุณมากนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยที่ให้โอกาสหนูมาร้องเพลงในวันนี้นะคะ แฟนเพลงต้นข้าวจ๋า เสียงปรบมือให้ฮีโน่ดังๆสักครั้งจ้า ไม่ใช่อะไรหรอกนะคะ เดี๋ยวเขาเปิดตัวรุ่นใหม่ เขาจะได้จ้างมาอีก ดีไหมคะ โอ้ดีเลย ถ้าจ้างหนูมาอีกพ่อแม่ก็จะได้มาดูหนูอีกเยอะๆ เดี๋ยววันนี้ วันนี้หนูพอเสร็จตรงนี้ปุ๊บ หนูก็ต้องรีบพูดไปนู่นเลย ไปเอ่อบางบัวทองนนทบุรี ฮะ ไปนนทบุรีใช่ไหมคะ ต่อไป อ่าใช่ค่ะ บางบัวทองนนทบุรี ใครจะตามหนูไปดูมั่งคะเนี่ย ไปแน่นะคะ หนูจำนะคะเนี่ย อันนี้ไปอยู่แล้ว ข้างหลังเมื่อกี้มีใครยกมืออยู่เมื่อกี้ อ๋อนู่นไปไปแน่นะคะ อะไรนะคะ อยู่สุพรรณตามไปนนทบุรี อ๋อ ใกล้ๆ ขอบคุณมากเลย สบายมากนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปไปมีรถไปไหมคะ ตอบไม่มีหน่อย มีรถไปไหมคะ ไปรถหนูไหมคะ นั่งหลังคานะคะรถเต็มแล้ว อ๋ออีกอันหนึ่งเดี๋ยวหนูเป็นพรีเซนเตอร์แบบทดลองให้นะคะ มีมีรถไปไหมคะ ไม่ไม่มีหน่อย ไม่มี นี่ค่ะฮีโน่ <laughs> ขายของเก่งไหมคะ เดี๋ยวจ้างหนูเป็นพรีเซนเตอร์ได้นะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวรับฟังบทเพลงเพราะๆต่อเลยจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ กราบลงที่ปลายทางแทบตายยากลงที่รักต่อไป ลอยแต่ แผ่นดินที่สา จะไม่คงหวานว่างเปล่าเพื่อก้าวเข้ามาเป็นศิลปิน ขอบคุณค่ะ อยากดังอยากมีชื่อ เหมือนดวงใจ ที่บ้านไป เพราะความยากมี บัดนี้ อารามหน้าแล ความหวังเพลิดแพรวเป็นจริง ซบหน้าจูบดินเบื้องอกยา คุณย่า เหมือนดังที่สองพระ หัวจอก็เป็นโบราณ มีอำนาจเหนือ ใจ คน เป็นแสงสว่างอยู่กลางคืน เป็นเรื่องสตรี ชม ไม่ได้ไม่บน ได้ ดังฉัน กราบลงที่ตรงหน้า แค่ปากยาโม แต่เล็กจนโต เห็นยาก จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน จะขอทนไป บ่ยัง อีสานเป็นลา ขอบคุณค่ะ กราบลงที่ตรงหน้า แค่ปากยาโม แต่เล็กจนโต เป็นยา จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน จะขอทนไป บ่ยัง อีสาน เป็นลา ขอบคุณค่ะ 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 ทำไม เดือน ทาง แรง ถึงแรง ลา ทำไม เรา เราได้ ไม่เผา ทำไม ดาว ดาวแพรว